สวัสดีครับผมและคุณก็อยู่กับปลื้มนะครับในรายการตาย มึงโดน โอเคครับผมและเกมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับนั่นก็คือ Rising Storm 2 Vietnam:You ครับผมฮะอยากจะบอกว่าเกมนี้จัดว่าเป็นเกม First Person สงครามที่แบบว่า hardcore มากๆครับเนื่องจากว่าในเกมเนี่ยจำลองทุกอย่างเนี่ยเหมือนสงครามเวียดนามจริงๆเลยนะครับผมถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง Forrest Gump นะจะมีฉากที่แบบไปสงครามเวียดนามนะอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมตัวเกมเนี่ยมัน hardcore ยังไงครับมัน hardcore ตรงที่ว่ามันไม่ใช่เหมือนกับเกม First Person อย่างอื่นที่แบบว่ายิงกันแล้วก็แบบว่ามีเลือดร้อยแล้วแบบว่าโดนยิง 4-5 เม็ดถึงจะตายอะไรทำนองนั้นไม่นะครับผมอันนี้คือโดนเม็ดเดียวตายได้เลยนะครับผมคือทุกอย่างสมจริงเหมือนสงครามจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นการทำโทษของเราวันนี้นะครับผมก็คงจะเป็นการทำโทษที่ คงจะค่อนข้างกระชับนิดนึงครับเพราะจากที่ผมได้ฟังมาจากเพื่อนนะครับเขาบอกว่าตัวเกมนี้เนี่ยมันตายง่ายมากถ้าเกิดว่าผมถ่ายแบบคลิปก่อนๆผมคงจะตายจริงๆนะโดย2คนนี้นะครับผมนี่นะฮะมีคนหนึ่งเหมือนตัวในเกมครับผมเป็นฝั่งอเมริกันกับฝั่งเวียดนามครับ <laughs> โอเคไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับมาอันนี้เราเล่นเป็นฝั่งอะไรก่อนครับ
โลกอน
อเมริกันก่อนพี่
โอเคครับนี่ครับเริ่มมาก็จะแบบให้เลือกได้ครับว่าจะเล่นเป็นฝั่ง Defense ซึ่งก็คือเวียดนามนะครับหรือเป็นฝั่ง Attack ก็คือเป็นฝั่งอเมริกันนะครับผมก็เลือกฝั่งอเมริกันเพราะทีมผมอยู่อเมริกันครับนี่แล้วก็เลือกทีมอยู่ครับ squad อยู่นะฮะ squad ของเพื่อนผมชื่อมาโก้ครับนี่เราก็ลงไปนี่ก็จะเจอหัวหน้าทีมผมเพรสเชอร์อยู่นะครับผมไปเลย นี่เราก็ไปเลือกเกิดกับ
เออ
leader ผมครับไปแล้วมาแล้ว นี่ครับเพรสเชอร์อยู่นี่ครับโอ้นี่นะครับภาพในเกมก็จะเหมือนกับสงครามเวียดนามจริงๆเลยนะฮะเอ้าไปไหนวะ
ในท่อมีคนนะ
นี่นะฮะอันนี้ก็เป็นปุ่มหมอบย่องครับ
ตาม ตายแล้ว
จุดเด่นอีกอย่างของเกมนี้นะครับคือเวลาที่เราจะยิงอะไรนะครับต้องยืนอยู่ใกล้กับพวกโต๊ะพวกกำแพงนะนี่แล้วมันจะไปคาบครับมันจะไปคาบแล้วก็ยิงง่ายขึ้นอีกอย่างหนึ่งครับเกมนี้เดายากมากว่าใครเป็นเพื่อนหรือเป็นศัตรูครับหน้ามันเหมือนกันหมดเลยครับ
ก่อน
ปึ๊บ
ยิงให้แล้วยิงให้แล้ว
ลงท่อลงท่อ
โอ้โหระเบิดโอ้โห หูฟัง Neolution ผมโคตรเจ๋งครับ
ลงท่อ
ระเบิดลงทีนึงหูฟังผมสั่นด้วยครับโอ้โหสุดยอดเอ้าตายโดนแล้วอ่ะโอ้ยโอ้ยตายโอ้ยโอ้ย
ระเบิด
โอ้ย เมื่อกี้ผมโดนอะไรตายฮะ
เหยียบกับระเบิดครับเป็นกับระเบิดของพวกเวียดนามเขาวางไว้
โอ้โห หลังผมก็โดนระเบิดจริงๆครับเอาใหม่ครับไปเกิดใหม่ มา
เกิดกับผมได้เลยเราอยู่ในท่อแล้ว
ครับโอเคเพเชอร์ครับถามอย่างหนึ่งครับ
ครับ
เกมนี้เราจะแยกเพื่อนหรือศัตรูยังไงครับ เอ้าหัวหน้าทีมกูตายคาตาเลยครับ
พี่ระเบิดระวังมันโยนระเบิดใส่ที่หัว
โอ้ฟัก ยัง ไม่ใช่กูเอ้ากูตายอย่างโอ้ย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 
ผมว่าเจ็บแน่เจ็บแบบ
น่าจะเจ็บหนักน่าดูอยู่
เออ
เพเชอร์ทำไมมันตายง่ายขนาดนี้ครับ
โอ้โหบอกพี่แล้วสงครามมันโหดร้าย
โอเคผมอยู่กับทีมหมดแล้วครับน่าจะปลอดภัยขึ้น อยู่ไหนมึงอยู่ไหนออกมา
ล้อมพี่ปื้มไว้ล้อมพี่ปื้มไว้
นี่ครับเพื่อนผมครับเป็นห่วงผมมากครับดูโอ้ยโอ้ยอะไรวะอะไรวะ โอ้ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนอยู่ในสงครามจริงนะครับ
กระสุนหมด
เอาไฟดับโดนหัว โอ้ย
I can read them all.
โอเค เอาใหม่ เอากูตกมาได้แล้ววะเอาไอ้ยังเดี๋ยวดิยังไม่ตายยังไม่ตาย
ลงมาลงมาลงมาก่อน
ไอ้อะ หามาตีกูฟรีเลย
ตายแล้วสั่งเข้าตาย
อีกอย่างที่เจ๋งมากของเกมนี้นะครับคือเมื่อกี้จะเห็นนะครับว่าพอผมโดนยิงหัวปุ๊บนะครับคือผมแบบเหมือนไฟดับเลยครับเหมือนตายจริงๆเวลาโดนยิงหัวนะครับแบบปุ๊บจอดำเลยนะโอ้โคตรสมจริงครับ
ตายสั่งเข้าตาย ด้านหน้า
น่าจะเป็นเกมที่สมจริงเหมือนสงครามที่สุดที่ผมเคยเล่นเลยนะเกมเนี้ย
กลัวไฟทำไมนี่
อู้ยตายคาตา
ตอนนั้นนะเม
อ้าวกูได้
ยิง
RPG 7
Just recon as often as you can.
โอ้ยอะไรอีก
กลายเป็นร้อนไปเลย
โอ้เมื่อกี้โดนอะไรตายยังไม่รู้เลยครับคุณเชื่อไหมครับผมตายมาหลายตามากแล้วเนี่ยผมยังไม่เห็นศัตรูเลยครับว่าศัตรูอยู่ไหนเนี่ย
โดนนะพี่ เนี่ยแหละพี่สิ่งที่ทหารอเมริกันเจอตอนสงครามเวียดนามจะเป็นประมาณนี้แหละ
ถึงว่าเขาบอกว่าสงครามเวียดนามเนี่ยตามประวัติศาสตร์จริงเนี่ยเป็นหนึ่งในสงครามที่โหดร้ายที่สุดของอเมริกันเลยเนาะ
โอ้
อุ้ยอะไรวะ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 
นี่ไง ระเบิดระเบิดระเบิด
อ้าว ไอ้เหี้ยตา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 ย
นี่กะเล่นกี่ชั่วโมงครับพี่ปื้ม
One with ski and push that to the side. It's just
ลงอีลูนี่อีกแล้วเหรอผมไม่ลงอีลูนี่นะมาลงไปแม่งตายหาตลอดเลยเออผมลองออกไปตรงอื่นดีกว่า
ได้พี่ งั้นเราไปทางอื่นกันเถอะ เดี๋ยวเราหา option ใหม่
โอ้ยโอ้ โหเพื่อนตายต่อหน้าต่อตาเลย
ถ้าพี่โดนยิงกดหรือเพื่อนตายต่อหน้าหรือใครตายต่อหน้าแบบตัวขาดกระจายเงี้ย
อ่า
มือพี่จะสั่น
จริงเหรอ
ปืนพี่จะเล็งไม่ได้
โอ้เหรอ โอเค
ใช่มันเป็นระบบความกลัวที่แบบว่าสมจริงพอสมควร
Fall back. We've lost this time.
โอ้ จบแล้วครับตาแร
Nice try, nice try.
กแพ้ครับส่วนผมไม่รู้สึกว่าแพ้หรือชนะผมรู้สึกเจ็บอย่างเดียวเลยครับตอนนี้โอเคต่อไปเราเล่นเป็นฝั่งเวียดนามบ้างใช่ไหมครับ
Swapping sides.
ใช่ครับ เราจะเล่นง่ายขึ้นเพราะว่าเราไม่ต้องวิ่งไปไหนเยอะแยะฮะนั่ง
โอเคครับ
จอสคอร์สเหมือนเดิมเลย
ได้ครับทีนี้เรามาฝั่ง defense ครับเป็นฝั่งป้องกันนะครับเราจะเล่นเป็นทหารเวียดนามครับโอเคนี่ครับนี่คือทหารเวียดนามครับนี่ ทหารเวียดนามก็จะตัวเล็กๆบางๆนะครับแล้วก็จะวิ่งเร็วครับแล้วก็แบบดูคล่องตัวกว่า นี่เวลาวิ่งเขาจะถือปืนข้างเดียวครับโอ้ยมาแล้วมาเต็มเลยโอ้ยโอ้ยช่วยกูด้วยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย ไม่โดนเลย
เอาหลบหลบหลบพี่เปิ้ล
โอ้ย พอแล้ว
อ๋อปืนลูกซองอ๋อ
เออดาดฟ้าเอเห็น
โอ้นี่เจอแล้วเจอแล้วมึงออกมามึงออกมา
ไป 3-4 ตัวเลยครับผม
ออกมาออกมามึงออกมา
โอ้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 เออ
ระเบิด
ไอ้เมื่อกี้ผมฆ่าได้ครับโอ้โหสุดยอด ออกมาออกมา โอ้ยโอ้ยโอ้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 
เปิ้ล
ครับ
ผมวางที่วางกับดักวางที่
ไหนอะตรงไหน
ที่หยิบพลั่วออกมากดเลข3 2ทีอ่ะ
โอเค
กดอีกทีนึงมันจะเป็นพลั่ว
บาโวกำลังจะโดนยึดแล้ว
เนี่ยพี่ลองมาแถวนี้ก็ได้
ได้ละได้ละได้ละนี่แหละโอเค
แล้วก็กดค้าง
โอเคมันคืออะไรครับ
มันคือขุดกับดักครับ
โอ้โอเคครับเยี่ยมเลย
พอเวลาศัตรูวิ่งมาเหยียบมันจะเป็นป้ายติดตะปูขึ้นมาตีหน้า
อ๋อ <laughs> มึงโดนแน่ๆ
เล่น ฝั่งเวียดนามจะฟรีนิดนึงตรงที่ว่าเราแค่ป้องกันอย่างเดียวไม่ต้องคิดอะไรมาก
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรเฉียวหัว เฮ้ยมีปืนมีปืน
กด R ค้างเช็คกระสุนปืนก่อนนะพี่นะ
เอาไฟดับเอาโดนยิงหัวเอาโอ้ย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 
ทำไมกูกลัวจังเลยวะ
ข้างหน้าข้างหน้า
โอ้ยหลอนหมดเลยครับ
ปื้ม
ข้างหน้า
ครับ
จะบอกว่าปืนที่พี่จะขึ้นเมื่อกี้
ด้านหน้าสองคน
มันมีคนวางยาพี่ไว้
ทำไมอ่ะ
มันยิงกระสุนหมดแล้วมันไม่ reload ไว้
อ๋อเหรอ
ต่อให้พี่ขึ้นพี่ก็เสียเวลา reload อีก
เลวร้ายมาก
ไม่ให้ดูแชท
โอ้ยโดนอะไรอีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่นเลย มันเป็นปืนใหญ่สนับสนุนของอเมริกันนะพี่
เป็นปืนใหญ่อะครับ
ใช่ครับเป็นปืนใหญ่
ว่าจะรอด
อ๋อ
สนับสนุน
ผมก็รู้สึกมันโดนปืนใหญ่เหมือนกันครับเมื่อกี้ โดนเข้ากลางหลังกูเนี่ย โดนเข้ากลางหลังกูเนี่ย
ระเบิดยังไม่หมดนะ
ยังไม่หมดนะครับ กูลงรูแล้ว
โอเคน่าจะหมดแล้ว
กูลงใต้แผ่นนี้กูจะรอดไหมเนี่ย ฮะ
พ่อมาแล้วนะพ่อมาแล้วมาพี่หมดแล้วหมดแล้ว
กูจะรอดไหมเนี่ยโอเค โอเค
โอเค ฟิวระวังนะ
โอ้ยโดนเยอะแล้ววะอุ้ย เกือบความเจ็บปวดจะทำให้ผมเก่งขึ้นครับ
ไม่ตาย
Charlie is being attacked.
ตายตายตายแต่น่า
โอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
ด้วย
ออกมาออกมาออกมา ออกมา ออกมาได้ไหมได้ไหมโดนไหม โอ้ไม่โดนว่ะ
ตายหมด
โอ้ยโดนอะไรอีกแล้ววะโอ้ย โอ้ย
ผมเรียกว่าโดนลูกหลงพี่ปื้ม
เหรอ โอ้ เมื่อกี้เรียกลูกหลงใช่ไหม โอเค
ใช่ในเกมอ่ะใช่แต่ว่าของจริงอ่ะไม่ใช่
นั่นสิ นี่กูจะคัดได้เก่งเกมนี้ไหมเนี่ย
แต่เน่า
เพื่อน อ๋อพวกทหารอเมริกันนะครับตายไอ้แน่เมื่อกี้ฆ่ากูเมื่อกี้ โมโห แพ้จริง
เราเสียชาลีแล้ว
ตรงแถวนี้ดูปลอดภัยครับ
Report in.
ตรงแถวนี้ผม
เรารู้สึก
ดูไม่เหมือนจะเจอศัตรูอะไรครับ คงจะอยู่มีชีวิตรอดได้สักพักนึงครับ
มาแล้วนะมันเริ่มมาแล้วนะ
พอครับผมโดนเยอะกว่านี้ผมคงจะตัวจริงผมคงจะช้ำในตายได้แล้วครับตอนนี้
เดี๋ยวไฮไฟแมน
โอ้ยข้างหน้าครับ ออกมาออกมาเน่าไปดิเน่าไปดิ เด้อเน่าไปดิมึง เอ้ยโอ้ยอะไรอะไรอะไร
ที่ด้านซ้ายกำแพง
โอ้เนี่ยครับเห็นไหมครับที่ผมบอกครับถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่นิ่งๆเนี่ยมันจะสมจริงมากคือมันจะยิงไม่โดนครับเอากูตกลงท่อระบายน้ำครับ กูหมอบเอาไอ้กูโดนไฟเผากูโดนไฟเผา
ตอนนั้น แม่ง โดนไฟเผาต่อหน้าต่อตาผมเลย
We have a lost Delta.
เห็นกันหลัก
เกิดที่หลุมได้เลยพี่ แล้วก็วิ่งกลับเข้ามากัน
ตึกเขียวตึกเขียวตึกเขียว
ผมมาแล้วผมมาแล้ว ผมไปหาเพชเชอร์ก่อนครับนู่นอยู่นู่น ก้มก่อนก้มก่อน เฮ้ยนี่ไง ฮะ
มันยิงสวนกลับมาอยู่
ไส้แตกไปดิผมได้ฆ่าครับโอ้โหมายืนจ๊อกแม็กจ๊อกแม็กอะไรตรงนี้ตายไปดิมึง
ไม่กล้าเข้ามา
โอ้ยโอ้ยไอ้อะไรกูโดนไฟเผาอีกแล้ว
I got bandaged up, give me a minute though.
Guys, this one the roof. Alpha.
ไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวแล้วกับ Rising ชื่อเกมอะไรวะครับความทรงจำหายไปเลยอ๋อ Rising Storm 2 Vietnam:You ครับเป็นเกมที่ สมจริงมากครับสมจริงทุกอย่างครับทั้งเสียงทั้งเอฟเฟกต์ทั้งความเป็นจริงของสงครามสมจริงมากครับตายไม่รู้ตัวตลอดเลยครับแต่ผมเล่นต่อไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวแล้ว ความเจ็บปวดไม่ได้ทำให้ผมเก่งขึ้นเลยครับกับเกมนี้ ฝากกด Subscribe ให้ด้วย ไม่ไหวแล้วไปก่อนนะขอบคุณครับ โอ้ย โอเค